นี่มีอะไร บอกหน่อยสิ อือหือ อืม จริงเหรอ <laughs> อืมทุกคนที่บอกให้ฉันดูแลเธอดีๆเอาใจเธอแล้วก็ตามใจเธอด้วย อืม
อืม
เพราะแบบนี้ใช่ไหมฮะ ไม่เห็นเธอจะบอกฉันเลยอ่ะ อืม อืม ว่าไง อืม
คาราน
อืม
ลูกน่ะเป็นโชคของเรานะ ลูกของเราอยากจะให้พ่อรีบกลับมา แล้วในที่สุดเธอก็มา คาราน
อืม
นี่คาราน บอกมาว่าจะไปถึงโรงพยาบาลได้ยังไงอะ หลังที่เกิดอุบัติเหตุนั่นน่ะ
ฉันไม่รู้ ฉันหมดสติไปและฉันไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยใครดูแลฉันที่โรงพยาบาล
แต่ตอนเธอได้สติเธอรู้ทุกอย่างแล้วทำไมไม่โทรหาฉันล่ะ
หืม เอาบาตอนนั้นฉันเนี่ยอาการแย่มากเลยแถมโทรศัพท์ก็ไม่อยู่กับตัวด้วยสถานการณ์มันเนี่ย
ช่างมัน เธอกลับมาแล้วนี่ พอเถอะนะ เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่เธอไม่อยู่ แล้วฉัน ฉันตามหาเธอให้ทั่วทั่วจริงๆเลยนะไปที่สถานีตำรวจไปหาทั่วมุมไบ แต่ก็หาเธอไม่เจอเลย พ่อก็ไม่สบายป้าก็เอาแม่ไปซ่อนฉันเลยบอกแม่ไม่ได้ แล้วตอนนั้น ฉันได้เจอกับสิทธาตแล้วก็ เขาดูเขาดูเหมือนเธอมากๆเลยนะคาราน เขาเออ ตอนแรกฉันไม่ไว้ใจเขา แต่เขาช่วยฉันมาก เขายอมมาที่นี่เพราะฉันขอนะ และเพราะว่าเขา แม่กับสเวนบาเวนถึงได้อยู่กับเรา ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีเขา แล้วเธอเห็นคาริชมาข้างล่างไหมใส่ชุดดำน่ะ
เห็นใช่แล้ว
เธอคือแฟนของสิทธาน แล้วก็คาริชมาน่ะ เอ่อตามสิทธานมาที่นี่ คาริชมาบอกว่าเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยของเธอนะคาราน เธอโกหกเพื่อปกปิดช่วยเรา
หืม
เราต้องเล่นไปตามบทบาท
หืม
โอ้พระเจ้าพระเจ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่เธอทำอะไรเนี่ย
นี่เจ็บมากไหมเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เธอได้ดูแลสามีเธอไหมเล่าไม่ถามหน่อยเหรอว่าเป็นอะไรอ่ะไปทำอะไรที่ไหน ไม่ถามฉันเลยว่าฉันโดนอะไรมา เฮ้ยโอ้ย
เออเดี๋ยวฉันจัดการเองนะเดี๋ยวนะ
เออ
เออนี่ระวังนะเออ
เฮ้ยแม่นี่แม่โทรมารับหน่อยสิ
เฮ้ยฉันไม่รับดีกว่า
โถ่เฮ้ย
นี่ฉันไม่เอาหรอกนะเธอรู้ว่าแม่เธอจะด่าฉันนะสิก็เลยบอกให้ฉันรับสายนี่ฉันไม่รับหรอกนะแม่เธอน่ะร้ายจะตายอ่ะ
เออก็ได้ก็ได้แค่นี้ก็ใช้ไม่ได้
ก็เธอน่ากลัว
เออ เออสวัสดีแม่
นี่รู้ไหม ไอ้คารานมันกลับมาแล้ว ไม่ดีแล้วนะตอนนี้
แม่เป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปไม่ได้หรอกแม่
เออมือของคารานมันบาดเจ็บนะ ผมฟาดมันเองทำไรมันกับมือเลยถ้าไม่มีแผลบนมือเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่คาราน อ้าวตัดสายไปแล้ว
เออ เขามีแผลบนมือแสดงว่าเขาคือคารานสินะ